สวัสดีทุกคนนะคะ เรื่องตลกวันนี้นะคะโบ๊ทก็ยังอยู่ที่เว็บ Viral จี เอฟ ดี ไอ วาย นะคะ เว็บนี้เนี่ยเขาก็มีเรื่องหลาย ๆ เรื่องน่าสนใจอะทั้งตลกแล้วก็ไม่ตลกนะ แต่เรื่องไม่ตลกนี่ยังไม่ได้เลือกมาอ่านนะคะ วันนี้ก็เป็นเรื่องของชาวสวน <laughs> โบ๊ทนึกถึงคำว่ากสิกร farmer นะคะ เป็นชาวสวนของเท็กซัส เป็นชาวเท็กซัสเขาไปเที่ยวที่ออสเตรเลียนะคะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ชื่อเรื่องมีอยู่ว่า A Texan farmer goes to Australia ชาวเท็กซัสนะคะ เท็กซัสเขาเรียก Texan อันนี้ก็คือสิ่งที่โบเรียนรู้จากการอ่านเหมือนกันนะ ชาวเท็กซัสเรียก Texan ชาวไทยไง ชาวไทยเขาเรียกไทยเฉยๆ ถ้าประเทศเรียกไทยแลนด์นะคะ ประเทศเรียกไทยแลนด์เราจะไม่เรียกว่าคนคนไทยแลนด์หรือเราจะไม่เรียกอาหารไทยแลนด์ เราเรียกอาหารไทย Thai food คนไทยไทยเฉยๆ หรือ Thai people แล้วก็ภาษาไทยก็เรียกไทยเฉยๆก็ได้หรือ Thai language นะคะ A Texan farmer goes to Australia goes มี es นะคะ คือ go แล้วก็เติม s เพราะว่า a Texan farmer คือบุรุษที่ สาม คนเดียวบุรุษที่ สาม คือใครไปฟังในเรื่องของประธานนะคะโบทมีพูดเอาไว้เนิ่นนานแล้วล่ะนะ What follows next will make you laugh crazy crazy C R ต้องออกเสียง R ด้วยนะคะ crazy นะคะ Z นะคะ A Texan farmer goes to Australia for a vacation. There he meets an Aussie farmer and gets talking. Aussie คือคนของประเทศออสเตรเลียนะคะ แล้วเวลาเขาใช้ตัว verb ที่เติม s ข้างหลัง ตัว verb ที่เติม s ข้างหลังตามประธานบุรุษที่ สาม คนเดียว นั่นก็บอกให้รู้ว่าเป็น tense อะไรนะคะ เป็น tense อะไรตอบกันเอง ถ้าตอบไม่ได้ก็ไปฟังเรื่องราวของประธานที่โบทพูดไว้นะ ไปฟังวิดีโอนั้นนะคะ แล้วจะมีคำตอบทางชาวสวนเนี่ย คนเท็กซัสเนี่ยเขาก็ไปเที่ยวที่ประเทศออสเตรเลีย แล้วก็ไปเจอกับชาวสวนของออสเตรเลีย แล้วก็คุยกัน The Aussie shows off his big wheat field and the Texan says, "Oh, we have wheat fields that are at least twice as large." <laughs> เสียงหลังออกกันชัดๆเวอร์ๆนะคะ large แล้วมันมี odd odd เพราะมันเป็น ar ข้างหลังตัวนี้ต้องเวอร์ๆหน่อยนะ large คำนี้โบ๊ทก็นานใช้เวลาหลายปีเหมือนกันกว่าจะฝึกได้เนี่ยนะ มาฝึกได้ตอนอยู่อเมริกานี่แหละ อยู่ไทยก็พูดไม่ได้หรอก ชาวเท็กซัสเนี่ยเขาก็ เห็นโอ้ยนั่นน่ะ มีทุ่งนาด้วยนะ ทุ่งนาข้าวสาลีนะคะ wheat field คือท้องทุ่งนะคะคำว่าทุ่งนามันมีคำอีกคำหนึ่งเรียก paddy rice paddy แล้วก็ field อันนี้ก็ได้ field เนี่ยเป็นคำที่ใช้กับสนามลานกว้างๆได้หมดเลยนะคะ อย่างเช่นสนามฟุตบอล football field อย่างนี้ได้นะคะ หรือสนามอะไรที่กว้างๆ สนามดอกไม้ดอกทานตะวัน sunflower field อย่างนี้ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเป็นทุ่งข้าวสาลีนะคะ wheat คือข้าวสาลีปูก็จำคำศัพท์ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ ชาวเท็กซัสก็บอกว่า อ๋อเหรอ ที่บ้านเราอ่ะก็มีใหญ่กว่านี้ตั้งสองเท่าแน่นะทับทับคือทางคนออสเตรเลียเขาก็อยากจะคุยไงว่าทุ่งข้าวที่เนี่ยใหญ่ แต่ทางเท็กซัสเขาก็คุยทับไง Then they walk around the ranch a little and the Aussie shows off his herd of cattle. อ่าเขาก็เดินกันรอบๆ ท้องทุ่งรอบๆฟาร์ม คือคำว่า ranch เนี่ยนะโป๊ตมีปัญหาตั้งแต่โป๊ตอะมาที่อเมริกาแล้วว่าโป๊ตไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาจะเรียกว่าอะไรดี เพราะว่าครอบครัวของมิสเตอร์เนี่ยเขาก็มี ranch เหมือนกัน เขาจะเป็นท้องทุ่งกว้างๆ ใหญ่ๆ เอาไว้เลี้ยงสัตว์ เอาไว้ปลูกผัก พวกนี้ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ของบ้านมิสเตอร์เนี่ยเขาก็จะมีเนินเขาเตี้ยๆด้วยนะ ไม่เรียกภูเขาเพราะว่ามันไม่สูงไง ก็เรียก ranch นะคะ เป็นลักษณะอย่างนั้น ทางเรื่องนี้เขาก็บอกว่าก็เดินรอบๆนิดนึง แล้วทางชาวสวนออสเตรเลียก็โชว์อีก นั่นน่ะ เป็นกลุ่มวัวเนื้อนะ cattle cattle คือวัวเนื้อนะคะ มันจะมีแบ่ง cattle มี milk นะ milk ก็คือวัวนมบัวจำไม่ได้ว่าวัวนมเขาเรียกว่าอะไร แต่รู้ว่า cattle เนี่ยคือเป็นวัวเนื้อคำว่า herd herd ก็คือเขาใช้กับกลุ่มสัตว์นะคะ herd of cattle และทางเจ้าเท็กซัสเนี่ย เจ้าเท็กซัสชาวสวนเท็กซัสตอบว่ายังไง The Texan immediately says, "We have longhorns that are at least twice as large as your cows." ทางเท็กซัสก็ทับเลย โอ้ยแต่ฉันพวกฉันอะมี longhorn นะแก longhorn ก็คือวัวเนื้อเป็นสายพันธุ์ที่มีเขานะคะ The conversation has meanwhile almost died when the Texan sees a herd of kangaroos hopping through the field. ในขณะที่คุยกันไปคุยกันมาเนี่ยในขณะนั้นเนี่ย ก็เกือบจะแบบไม่อยากจะคุยกันแล้วอะ <laughs> คุยกันแบบอวดกันไปอวดกันมา ชาวสวนเท็กซัสเนี่ยเขาก็เหลือบไปเห็นกลุ่มของจิงโจ้กำลังกระโดดยุ่ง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 อยู่ในทุ่งนั่นเองนะคะ ก็เลยถามขึ้นไป He asks, "And what are those?"
แล้วเจ้า Aussie จะตอบว่ายังไง เจ้า Aussie ก็บอกว่า The Aussie replies with an incredulous look. Don't you have any grasshoppers in Texas? <laughs> อันนี้อันนี้คือจุดตลกนะทุกคน ทางเจ้า Aussie เนี่ยเขาก็กลับไปด้วยความกระหยิ่มยิ้มย่องกำแบบสะใจไง เออ มึงนะมึง <laughs> ขอขอพูดคำหยาบนิดนึง มึงนะมึง คุยโอทับกูดีนัก เฮ้อมึงไม่รู้จักจิงโจ้ เขาก็เลยตอบไปว่า บ้านคุณไม่มีตั๊กแตนเหรอ ที่เท็กซัสอะไม่มีตั๊กแตนเหรอ <laughs> หวังว่าทุกคนจะได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษเล็กๆ น้อยๆ ในเรื่องนี้นะคะ อย่างน้อยก็ต้องรู้ว่าเรื่องนี้ tense อะไรนะคะ tense อะไร ถ้ายังนึกไม่ออก อย่าลืมนะคะ กลับไปฟังวิดีโอของโบที่โบเคยพูดถึงประธานเอาไว้นะคะ มีเรียบเรียบเคียงเคียงเกี่ยวกับ tense ไว้ด้วยเล็กน้อยนะคะ ไปแล้วนะ ขยันฝึกกันนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ